สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิป ความเคลื่อนไหวในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีส้ม นะครับ โดยวันนี้ผมพามาดูที่สถานี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งจุดนี้รถไฟฟ้าสีส้ม จะไปตัดกับรถไฟฟ้าสีม่วงใต้ นะสถานีผ่านฟ้า ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเน้นเกี่ยวกับ รูปแบบการก่อสร้างหรือว่าความคืบหน้าของสถานีรถไฟฟ้าทั้งสองแห่งแต่อย่างใด แต่ก็จะพาไปดูคร่าวๆนะฮะ โดยจะ พูดถึงอาคารสถาปัตยกรรมที่อยู่บริเวณรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือว่าในย่าน ถนนราชดำเนินแห่งนี้ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในย่านผ่านฟ้านี้ก็จะมีสถาปัตยกรรม จะดูเป็นทรงยุโรปหรือไม่ว่าจะเป็นวัดนะหรือว่าเป็นสวนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งลำคลองนะครับ ดังในภาพนี้ก็จะเห็นเป็นวิวของภูเขาทองนะแล้วใกล้ๆภูเขาทองก็ยังมี ที่เดินเที่ยวเล่นได้นะครับ มีสวนสาธารณะแล้วก็มีคลองที่สวยงาม แล้วมีร้านอาหารตรงนี้ก็เป็นร้านทิพย์สมัย ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของนักชิมนักเที่ยวนักช็อปของชาวต่างชาติ ผมพาเดินไปถัดอีกสถานีเป็นรถไฟฟ้าสามยอด นะครับ ซึ่งอยากจะให้สังเกตเห็นอาคารทรง เรียกว่าสมัย รัชกาลที่ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะ เขาจะ สร้างเป็นสถานีรถไฟอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนก็จะอนุรักษ์อาคารสถานที่แบบนี้ไว้เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรทำนองนั้น ตรงนี้ก็สามารถจะใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะ เพราะว่าในโซนนี้เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินเท้านะชมวิวเมือง ซึ่ง ที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีความหลากหลายของ ศิลปะวัฒนธรรมแบบทำแบบไทยๆนะฮะวัด แล้วก็ผสมผสานกับแบบจีนนะแล้วก็แบบฝรั่งแบบยุโรปนะผมจะเน้นไปที่ยุโรปโดยทำไมจะต้องชวนคุยไปที่ยุโรปนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าที่ ยุโรปเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับ เรียกว่านักท่องเที่ยวล้นเมืองก็แล้วกันแย่งชิงทรัพยากรอะไรของชาวยุโรปเขาอะนะก็เป็นสิทธิของเขานะ ที่เขาต้องการจากความเป็นส่วนตัว เมื่อนักท่องเที่ยวมามากขึ้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความขัดแย้งกับคนในพื้นที่นะก็มีหลายเมืองที่เขา เอ่อเรียกว่าแสดงสัญลักษณ์ขับไล่ไม่ว่าจะใช้ปืนฉีดน้ำฉีดใส่นักท่องเที่ยวหรือว่าการ เดินชุมนุมประท้วงถือป้าย นะครับแล้วก็จุดพลุ สีพลุควันเข้าไป นะในสถานที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็เอ่อก็เป็นสิทธิของเขานะที่เขาจะไม่ให้คนเข้าไปเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น คราวนี้เมื่อบรรยากาศของสหภาพยุโรป ที่จะออกทำนองว่าไม่ไม่มีศักยภาพในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งทำไมประเทศไทยเนี่ยเราไม่หยิบฉวยเอา ประเด็นนี้มาเป็นประโยชน์ถ้าหากไม่อยากจะไปเที่ยวหรือไม่สะดวกหรือว่าคนยุโรปไม่ต้อนรับเนี่ยก็มาที่เกาะรัตนโกสินทร์ถนนข้าวสารนะแล้วก็ตึกบริเวณนี้ซึ่งก็จะรีโนเวทให้เป็นยุโรปมากขึ้น นะ ซึ่ง มันก็จะเป็นผลประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นเรือ การล่องเรือแบบเวนิสนะหรือว่าการ ชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งแถวเนี้ย นะอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้มากมายเลยในเกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็ มันสามารถที่จะเดินเท้านะเพราะว่าเท่าที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็นคือหลากหลายอะ เดินสวนไปมาตลอดเวลาเลยนะเนี่ยคือจุดแข็งเราจะต้องทำจุดแข็งจุดเนี้ยให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ